สวัสดีลูกศิษย์ญาติธรรมทุกๆท่าน ครูจะมาไลฟ์สด เพื่อที่จะได้พบปะกับลูกศิษย์ญาติธรรมทุกๆท่าน ในวันพรุ่งนี้ที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาหนึ่งทุ่ม เวลาของเมืองไทย ครูจะมาไลฟ์เรื่อง ดวงดาวปราธูโตธูโต ช่องทางที่คุณครูไลฟ์คือทาง Facebook และ TikTok สองช่องทาง ในวันพรุ่งนี้ขอให้เรานั้นได้ติดตามชมและรอที่จะได้รับความตื่นเต้น ได้รู้ถึงภูเขาที่ใหญ่ที่สุดและแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในดวงดาวของต่างดาวท่านเป็นอย่างไร ในวันพรุ่งนี้มีความตื่นเต้นมากมาย ที่จะมีเรื่องเล่าให้ลูกศิษย์ญาติธรรมทุกๆท่านนั้นได้ติดตามอย่างแน่นอน สาธุ